ครับแอดบุญขวัญ Channel
วันนี้เป็นวันแรกนะที่เราได้เห็นองค์ปู่นะ สวยสดงดงามนะมีความสง่างามมากยิ่งขึ้นในยามค่ำคืนนะ
ยังไม่ขึ้นเลย
เพราะเป็นวันแรกนะครับที่มีการติดตั้งนะ แผงไฟโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นสปอตไลท์ดวงใหญ่นะฮะ ก็เลยทำให้มองนะมายังองค์ปู่แล้ว รู้สึกว่างามจับใจนะครับ
พี่โอสมคิดสวัสดีค่ะ พี่ประสิทธิ์บอกสวัสดีครับ
ซึ่งลุงนะครับแล้วก็
พี่รับบอกว่าไฟสว่าง
เพื่อนๆยูทูบเบอร์นะฮะก็
คุณธนาสอนสวัสดีครับพี่
นะนำมาติดตั้งนะครับจากปกติตรงนี้จะตั้งอยู่ที่กลางสวนยางนะฮะ
สวัสดีน้องยุทธ สวัสดีครับพี่ชายคนหล่อน่ารักคุณบุญฝอยไอ้บุญดีพี่ชายสวัสดีครับคุณบุญฝอย Channel พี่ชายสวัสดีครับน้องหยกนะน้องสาวที่น่ารักพี่โอพี่ชายสวัสดีครับน้องน้องบุญสวัสดีครับพี่บุญฝอย
มองจากมุมไหนก็สวยหมดเลยนะครับ ตัดกับท้องฟ้านะ ที่เป็นสีครามนะมีก้อนเมฆดำนะครับ ก็ยิ่งสวยอีกเข้าไปอีกนะฮะ โดยมี background นะด้านหลังเป็นภูผาเฮียนะฮะกับ ยอดภูหลวงนะครับ
ชื่อน่ากินจังเลยค่ะน้อง มา
พี่เสือพามาดูนะแผงไฟนะฮะสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ชัดๆนะฮะตั้งอยู่ตรงนี้นะ
ข้าว กินข้าวเย็นนะครับผม จริง
ข้างรั้วบ้านลุงนะครับ
ๆแล้วก็มา เอ่อแก้ฮวงจุ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แก้ฮวงจุ้ย
ยี่สิบสี่นะฮะยี่สิบสี่ดวงนะครับผม
ให้ บ้านของลุงป้านะครับผมให้
ครับ
อ่าเรื่องต่างๆจะได้คลี่คลายลงมาบ้างนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
นี่นะ เพื่อนๆยูทูบเบอร์เราก็ มายืนไลฟ์พาชมบรรยากาศนะฮะ
เรื่อง ต่างๆจะได้คลี่คลายจากหนักเป็นเบานะครับแล้วก็ เอฟ ซี เราก็จะได้โชคดีเยอะขึ้นนะครับผม
ไปใส่แล้วอ้าย โอ้ทุกคนนะฮะพี่เสือลืมสังเกตนะฮะเห็นไหมครับ เมื่อตัดกับ ฉากด้านหลังที่เป็น พระจันทร์นะครับ ยิ่งสวยงามมากนะฮะ ความสวยงามที่พี่เสือเห็นจริงๆตอนนี้คืองดงามมากเพียงแต่ว่า กล้องจากโทรศัพท์มันก็ จะเห็นเพียงประมาณนี้นะฮะไม่ได้ ไม่ได้ชัดมากนะครับ โอ้นะงามมากครับ
ที่ว่าไม่ใช่ธรรมดา
สิ่งที่พี่เสือชอบมององค์ปู่ที่สุดก็คือ ดวงตานะฮะ หรือเนตรพญานาคนะครับ พี่เสือมีความรู้สึกว่าองค์ปู่นั้นมีดวงตาที่ นะทั้งหน้าเกรงขามนะฮะ แล้วก็มีความงดงามอ่อนโยนนะมีความ เมตตานะ
ไม่นึกนะครับว่าจะ เป็นแบบนี้ได้นะครับผมพ่อพี่น้อง ก็เลยได้มาตั้ง ไม่ว่าตั้ง
โอ้แอบดูจากกล้องเพื่อนๆที่ไลฟ์สดเขาก็สวยกันทุกคนเลยนะฮะทุกช่องเลยนะครับ พิราวัน Channel นะฮะโอ้สวยมากกล้องพิราวันนะครับ โอ้นี่นะฮะกล้องพิราวันสวยมากนะฮะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
ครับผมนี่นะทุกคนดูนะ กล้องพิราวันงามมากนะฮะ
อ๋อขอบคุณนะคะ
มาแอบส่องของกล้องวีออสนะฮะโอ้
อืม
กล้องวีออสสวยมากนะครับทุกคนนะฮะ
อืม สว่างไหม
สวยมากนะฮะกล้องนี้นะฮะช่องนี้สวยมากนะฮะ
ตอนนั้น ถ้าฝั่งนู้นเป็นท้องฟ้าสีฟ้านะ นี่เป็นท้องฟ้ามันแบบ
โอ้นี่นะครับผมนะฮะ
เวทใช่ไหม W A I T ใช่ไหมแนนซี่ตกตัว T ใช่ไหม
นะไทยบ้านนอกก็แอบซุ่มอยู่ตรงป้ายตรงนั้นนะฮะ
ครับผม
บ่าวต้อยก็แอบซุ่มอยู่ตรงนี้นะฮะ
เดินครับผมบัดดีครับผม
บ่าวต้อยกกอกกับไทยบ้านนอกเด้อนะฮะ
ครับ แอบซุ่มอยู่นี่แล้วครับผมบัดดีพี่เสือนะครับพี่เสือ
<laughs> โอ้สวยนะมองมุมไหนก็สวยหมดเลยนะ
ครับ สวย ครับผม นาแต่สายปู่พญานาคใช่ใช่ครับนาแต่เขา สายปู่โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะฮะนำเสนอ
เอาไปเอามา
นะมุมมุมมองใหม่นะฮะภาพใหม่ความสวยแปลกใหม่นะฮะที่มีไฟนะแผงไฟโซลาร์เซลล์สปอตไลท์ส่องไปยังองค์ปู่นะครับ
เออ อยู่ที่ อยู่ที่นาของนาแต่
นี่คือความงดงามขององค์ปู่ปาริจิตนาคราชหรือองค์ปู่
งู
พลาริจิตพญานาคราชพญานาคานาคราชนะฮะ
งูตัวใหญ่ๆ
ตามที่
ตัวใหญ่ๆแล้วทีนี้
เป็นป้ายอยู่ตรงนี้นั่นเองนะผม
พอดีขดอยู่นะครับผมแล้ว อ่า ว่าพูดให้นาแต่ฟังนะแต่ก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่พ่อพี่น้องพอดี